สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อนี่เป็นศิษย์เก่านะครับ ebay ของไทย ebay ใช่ป่ะ แล้วก็บังเอิญได้กลับมาเรียนคลาส Amazon นะครับ ก็เลยโดนจับมานั่งสัมภาษณ์ หลังจากที่เรียนไปแล้ว
ถูกบังคับ
<laughs> ถูกบังคับ
ถูกบังคับมา
ถูกขู่บังคับนะ ถามหน่อย พอหลังจากเรียน ebay ไปแล้วไทย ebay ครับ ไทย ebay เรียนตัวเฉพาะ ebay นะ หลังจากที่เรารู้ขั้นตอนการวิเคราะห์สินค้าเป็นลงลึกข้อมูลคู่ของเป็น มันทำให้เราทำขายของใน ebay ง่ายขึ้นไหมครับ
ขายได้
ถ้าเทียบจากก่อนที่จะมาเรียน
ใช่
ตอนแรกขายไม่เป็นเลยขายไม่ได้เลย
คือเหมือนประมาณว่าตาเรามีแสงสว่างปะ
ค่ะ
คือมองเห็นเลยอะไรหยิบมาขายได้ อะไรมาขายไม่ได้ ใช่ปะ แล้วที่ผมชอบ แต่ว่านี่คือมันคือความต่างของคนหนึ่งก็คือสมัครมกรา แล้วโอ๊ตจำได้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามาโพสต์มาโพสต์ใน Facebook ว่า สิบห้ามกรา ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราคุยกันว่าเมษาหลุด
หลุด
limit เรียบร้อย ได้ขายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะตอนนี้ร้อยห้าสิบ
ใช่ป่ะ ใช้เวลากี่เดือน
คือจริงๆมันหลุดตั้งแต่เดือนที่สองหลุดเป็นแปดสิบตั้งแต่เดือนที่สอง
โอ้โห
เพราะว่า feedback มันขึ้นมาไว
feedback มันขึ้นมาดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเทคนิคที่เคยสอนไปว่า เอ่อขายได้แล้วต้องทำยังไงบ้าง สามขั้นตอนคุณเคร่งครัด
สุด
สุดๆ แล้วผลตอบรับที่ได้กลับมาเป็นยังไง
ๆก็เกินคาดอะค่ะ
feedback เป็นยังไง ที่โอ๊ตบอกตอนที่จบไปว่าการันตีครึ่งหนึ่งแล้วกันนะโอ๊ตบอกเฮ้ยครึ่งหนึ่งแล้วกันคุณขายได้สิบชิ้นคุณอย่างไร feedback ก็ต้องห้าแหละ หรืออย่างที่ตัวโอ๊ตได้เองโอ๊ตได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลูกศิษย์ทำได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าแปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วมันทำให้เราหลุด limit ง่ายไหมครับ
หลุดเร็ว
นะอย่างของนี้มาทางลัดนิดนึง <laughs> ใช่ไหมมาทางลัดแต่ก็ก็คือหลุด limit เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ขายของได้ง่ายขึ้น
ง่าย
เพราะฉะนั้นกลับมาถามหน่อยขอถามอีกเลยของคุณมาเรียนเนี่ยหลักสูตรก็คืออ่าสองพัน
พันแปด
พันแปดอ่ามามากี่คน
ตอนนั้นตอนตอนนั้นพันแปดอะ
อ๋อตอนนั้นพันแปดตอนนี้สองพันเนอะช้าเป็นสองพันนะครับ ตอนนั้นก็พันแปดเหมือนกันปะ
ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วนะ
มานานแล้วไง
ถามว่าคุ้มค่าไหมที่มาเรียนตอน eBay ตอนนั้นน่ะแต่อันนั้นปัจจุบันตีว่าสองพัน ถามว่าถ้าให้ราคาหลักสูตรนะปัจจุบันเนี้ยคิดว่าถ้ามาเรียนแล้วได้คือหลักสูตรก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ อาจจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยคือหลักสูตรนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยมีอะไรก็อัปเดตเรื่อยๆ ถามว่ามูลค่าให้มูลค่าที่แท้จริงของหลักหลักสูตรนี้เป็นยังไงบ้าง คิดว่าราคาเท่าไหร่ดีครับ ที่ว่าคิดว่าเหมาะสมว่าที่จะจ่ายกับหลักสูตรเนี้ย จำไม่ได้ด้วยคราวที่แล้วให้เท่าไหร่
ลืม
เอาเป็นว่าคุ้ม
กู
อ่าเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีขอมูลค่าหน่อยคิดว่ามูลค่าจะเก็บสองพันแหละแต่ปีหน้าจะขึ้นสักสองพันสองอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ก็สองพันอยู่อะขอมูลค่า
เอาสามพันก็ได้
สามพัน คิดว่าน่ามาเรียนใช่ป่ะนะครับ ขอนิดนึงขอต่อนิดนึงสำหรับ Amazon นิดนึง วิธีการหาสินค้าของ eBay เนี่ยเรามาประยุกต์กับ Amazon ได้ไหมครับ
มันก็เหมือนคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันถูกป่ะ คือหลักการที่ที่ตอนนี้ที่ผมบอกก็คือว่าขอให้เราจับสินค้าได้ ขอให้รู้แค่เว็บนี้สมัครยังไง เว็บนี้ลงของยังไง เว็บนี้ถอนเงินยังไง ส่งของยังไง ถ้าเว็บนี้มีชื่อเสียง ไปเลยป่ะ เปิดสาขาสองป่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะกลับไปลุย Amazon นะฮะ
เลย
ลุยเลยใช่ไหมเพราะคนไทยยังน้อยอยู่ป่ะ
น้อย
สินค้าไทยยังน้อยอยู่ แล้วก็เป็นสินค้าที่เราขายใน eBay ก็มาขายใน Amazon ได้ไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ